หลายคนอาจจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไร วันนี้ topic ที่ผมอยากพูดก็คือ ถ้าเราเกิดเป็นคนหนึ่งที่ต้นทุนไม่ได้เยอะ ไม่ได้มีแต้มต่ออะไรชัดเจนนะครับ แล้วเราอยากจะยกระดับฐานะรายได้ของเรา อยากจะรวยขึ้น หรืออยากจะยกระดับความมั่นคงทางการเงินของเรา ให้ดียิ่งขึ้น เราจะต้องทำยังไงบ้าง สิ่งที่ผมกำลังจะพูดตอนนี้ครับ ไม่ใช่ทฤษฎีอะไรที่มันแบบ มีการรองรับชัดเจน เป็นเพียงสิ่งที่ผมเองครับ จากมุมมองที่ผมผ่านมาจนอายุตอนนี้ ผมสังเกตได้หลายคน เวลาที่เขาอยากยกระดับฐานะรายได้ของตัวเองเขามีวิธีการยังไงบ้าง และผมก็มองจากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ มารวบรวมเป็นข้อมูลที่จะมาชวนทุกคนอ่ะเอ้ยลองฟังดู แล้วก็ลองตั้งคำถามไปกับผมดู สิ่งหนึ่งเลยที่ผมบอกว่า เอ้ย คนที่ต้นทุนไม่เยอะ เราต้องรู้ตัวเองก่อนว่า ตอนนี้ครับเรารู้หรือยังว่าเราอยู่ในสถานะไหน หรือเราเป็นคนที่มีต้นทุนเยอะ หรือมีแต้มต่ออะไรพิเศษไหม แต่ถ้าพูดโดยภาพรวมส่วนใหญ่แล้วการที่คนคนหนึ่งครับที่ต้นทุนไม่ได้เยอะ สิ่งหนึ่งที่ช่วยเขาครับในการเปลี่ยนได้เร็วที่สุดเลย ช่วงวัยเรียนวัยทำงานสิ่งที่เขาทำได้ครับ คือเขาต้องโฟกัสในการที่ลงทุน กับทักษะอะไรก็ได้ครับ ที่เขาสามารถที่จะไปหาเงินจากงานประจำได้ ตั้งแต่เริ่มเรียนเลย เราตัดสินใจเลือกเรียนคณะอะไร มันจะมีประเด็นหลาย ๆ คนที่ชอบพูดกันมากว่า เฮ้ย เกิดมาทั้งทีเราไปเรียนอะไรที่เราชอบดิ เราจะได้มีความสุขแล้วเราก็ทำในสิ่งที่เราชอบ เราจะทำได้สำเร็จ แล้วเดี๋ยวรายได้มันจะตามมาเอง ตรงนี้ต้องดูว่าเฮ้ยเปอร์เซ็นต์ของคนที่ไปทำสิ่งที่มันชอบ แต่ไม่ใช่ความต้องการของตลาดนะ โอกาสของคนที่ทำแล้วสำเร็จใน way เนี่ยมันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าพูดถึงคนส่วนใหญ่ผมมองว่า เราให้มองว่าณตอนนั้นครับตลาดกำลังแบบมี demand ในอุตสาหกรรมไหน ถ้าการที่เราไปเรียนในอุตสาหกรรมที่มันกำลังมีความต้องการสูงครับ โอกาสที่เราแบบจะยกระดับรายได้จากงานประจำอ่ะมันก็จะสูงขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงวัยเรียนวัยทำงานเริ่มต้นครับ สิ่งที่จะยกระดับได้คือ 1 ก็คือเรื่องของการศึกษาและทักษะในการหาเงิน ถ้าเราครับลงเรียนในคณะที่มีความต้องการสูง ตลาดกำลังเติบโต โอกาสที่เราจบมา อย่างเช่นจบมาในจังหวะ junior เริ่มงานแรกเราอาจจะเริ่มที่ 20,000 ทำงานไปอีกตลาดโตเร็วขึ้น เราลาออกเปลี่ยนงานเปลี่ยนบริษัท up ไปเป็น senior ได้เงิน 40,000 ภายใน 1 ปี สังเกตว่า 20,000 เป็น 40,000 โต 100%แล้วจาก senior ครับ เราเก่ง keep พยายามลงทุนได้เงินมาเก็บไปลงทุนไปเรียนต่อ ไม่ว่าจะเป็นคอร์ส certificate สั้นๆ ก็ได้ครับ แล้วก็เอาเก็บผลงาน เปลี่ยนงาน up ฐานะ up ตำแหน่งไปเป็น Head of Team กลายเป็นเงินเดือนเดือนละ 80,000 สังเกตว่า step นะครับแต่ละปีมันจะโตได้เท่าตัวเลย 20,000 เป็น 40,000 40,000 เป็น 80,000 แล้วพอเป็น Head ปุ๊บ งานอีก keep อีกศึกษาเรียนต่อพัฒนาตัวเองไปอีก จาก 80,000 up ไปเป็น manager อาจจะเริ่มเป็น 120,000 แต่สังเกตครับดีๆแล้วพอระดับหนึ่งของงานประจำมันจะเริ่มมี gap ในการ growth มันจะเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแต่ละเลเวลในเลเวลที่เราเป็น junior ครับมาเป็น senior มาเป็น head เราจะโต double ของรายได้เราได้ในช่วงเวลาที่เท่าเดิมแต่พอเริ่มเป็น manager ครับพีระมิดของงานตัวเนี้ย แต่ละ แต่พอแต่ละตำแหน่งครับพีระมิดในการเติบโตตัวนี้ครับ มันพื้นที่จะน้อยลงเรื่อยๆ พื้นที่ในการรองรับแต่ละตำแหน่งครับจะน้อยลงเรื่อยๆในตำแหน่งที่เป็น junior ตลาดของแรงงานตำแหน่งที่มันเปิดก็อาจจะเยอะมากๆพอเป็น senior มันก็จะลดน้อยลงไปจนถึง manager แล้วการที่จะ step up นะครับตรงนี้จาก manager จะเป็นอะไรไปเป็น C level ไปเป็น Manager of Manager ครับมันจะยิ่งน้อยลงไปอีกครับมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้ซึ่งโอกาสที่เราจะทำได้วิธีการเดิมครับมันก็อาจจะอาศัยสะสมเวลามากขึ้นอาจจะต้องเป็น manager 5 ปีหาโอกาสถึงจะได้เป็น C level หรืออะไรต่างๆครับมันจะไม่ได้ก้าวกระโดดเหมือนเดิมแหละ แต่ถ้าเราโฟกัสในช่วงนี้ครับเราโฟกัสตรงนี้ถูกจุดและเราครับสามารถที่จะเก็บ เรื่องของการเก็บออม แล้วก็ ลดค่าใช้จ่าย ลดค่าใช้จ่ายให้มันไม่โต ลดค่าใช้จ่ายไม่ให้มันโตเกินตัวครับซึ่งตรงนี้มันเท่ากับครับเราจะเหลือ เงินที่มันมากขึ้น ซึ่งเมื่อ step นี้ครับพอเราทำไปได้เติบโตในงานประจำตรงนี้ไปแล้วได้รับประมาณหนึ่งแล้วครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าอันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับบางทีเราอาจจะไม่ได้เริ่มใน way นี้ก็เช่นกันเราอาจจะไปเริ่มใน way ของงานบางงานที่มันสามารถที่จะแบบ เกณฑ์รายได้ได้มันเยอะเลยโดยไม่ต้องเป็น junior senior ครับอย่างเช่นงานที่เป็นงานเกี่ยวกับงานขายหรืองานอะไรต่างๆครับที่มันไม่ได้มีเพดานเรื่องของรายได้ยิ่งเราทำได้เยอะเรามีความสามารถเยอะเราก็จะเกณฑ์ค่าคอมมิชชั่นได้เยอะเราก็สามารถที่จะเก็บออมได้ตั้งแต่ปีแรกๆได้เลย พอต่อไปครับ step ต่อไปมันคือเรื่องของการไปวัยทำงาน วัยทำงานตรงนี้ เราพอเราเหลือเงินเก็บออมจากช่วงนี้เราลดค่าใช้จ่ายให้มันได้น้อยที่สุดนะครับใช้เฉพาะสิ่งที่จำเป็นอะไรที่ยังไม่จำเป็นก็พยายามตัดออกเราก็จะเหลือเงินจากตรงนี้ครับไปต่อยอดในเรื่องของการ สร้างรายได้ที่2 สร้างรายได้ที่2ในที่นี้ครับก็อาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนในกองทุน ลงทุนในหุ้น หรือการซื้ออสังหาหรือคอนโดปล่อยเช่า หรือการที่เราจะพยายามครับเอาเงินที่เรามีเก็บตรงนี้ไม่ให้นอนนิ่งเฉยๆเพื่อให้เกิดการเงินต่อเงิน และให้เกิดการแบบหารายได้ที่มากกว่างานประจำอย่างเดียว ซึ่งเมื่อตรงนี้ครับพอตรงนี้มันตันแล้วอ่ะตรงนี้เราก็จะเพิ่มการเติบโตในฝั่งนี้ ให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าตรงนี้มันก็อาจจะอาศัยในเรื่องของทักษะและความรู้ แต่วิธีการก็เหมือนกันเลยครับ ก็เหมือนที่เราต้องลงทุนในความสามารถความรู้ตรงนี้ เราแค่มาลงทุนในเรื่องของการลงทุน เราก็ ไปหาข้อมูลศึกษา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วตรงนี้ หลายๆคนที่ก้าวมาในตลาดของการลงทุนอาจจะหลงทางบ้างเล็กน้อย ซึ่งในตลาดการลงทุนมันจะมีความชักจูงในบางอย่างในการลงทุนบางประเภท การลงทุนบางประเภทสามารถที่จะ ทำรายได้เติบโตแบบเฮ้ยแบบก้าวกระโดดที่เขาอาจจะแบบเห็นกันอย่างเช่น การเทรดระยะสั้น การเทรดในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง แบบบางคนบอกเอ้ยกำไร 100% ใน 1 ปีกำไร 100% ใน 1 เดือน หรืออะไรก็ตามบาบาบาแต่หลายๆคนนะต้องดูดีๆนะครับ ตรงนี้เราต้องมีวิธีในการคิดวิเคราะห์ดีๆว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เขาพูดอะ ความเปอร์เซ็นต์อัตราความสำเร็จของคนที่ทำวิธีนี้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งในมุมของผมเองมองว่าเอ้ยถ้าแบบมองกลางๆของคนส่วนใหญ่ที่สามารถทำได้อัตราผลตอบแทนต่อปีประมาณ 10-20% นะเฮ้ยมันพอเป็นไปได้ที่คนส่วนใหญ่สามารถทำได้นะ ซึ่งพอผมมายกตัวอย่างแล้ว ถ้าเราอะครับ DCA เดือนละ 10,000 บาทใน การลงทุนของเรา โดยเราสามารถทำผลตอบแทนตามความสามารถของเราครับอยู่ที่ปีละ 10% ปีละ 10% เนี่ยครับ DCA เดือนละหมื่นผ่านไป 5 ปีครับเงินต้นของเราครับ จะกลายเป็นยอดประมาณ 732,612 บาท และถ้าเกิดครับเราหาผลตอบแทนได้อยู่ประมาณเดือนละ 20% ต่อปีครับ เงินของเราครับจะกลายเป็นยอดประมาณ 90,000 ยอดประมาณ 892,992 บาทครับ แต่ถ้าหากเงินของเราครับรายได้ของเรา มันเยอะมากจริงๆและเราคุ้มค่าใช้จ่ายได้ครับ ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะเพิ่มเงินต้นในการ DCA ต่อเดือนครับ ให้เยอะขึ้นได้ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับ DCA เดือนละ 30,000 บาท DCA เดือนละ 30,000 บาท หาผลตอบแทนที่ 10% ต่อปี ผ่านไป 5 ปี เงินตรงนี้ครับเราจะกลายเป็นเงิน 2.1 ล้าน และถ้าผ่านไป 10 ปี เงินของเราครับจะกลายเป็น 5.7 ล้าน แต่ถ้าเราครับหา เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนครับได้ที่ 20% ต่อปี เงินของเราจะกลายเป็น 2.6 ล้านภายใน 5 ปี แล้วพอผ่านไป 10 ปีครับ เงินของเราจะกลายเป็น 9.3 ล้าน ซึ่งตรงนี้ครับในปี 5 ปีแรกครับความแตกต่างกันเนี่ยแตกต่างแค่หลักแสน ในผลตอบแทนระหว่าง 10% กับ 20% ต่อปี แต่ถ้าพอผ่านไปเรื่อยๆครับที่ 10 ปีสังเกตตัวนี้ครับระ เงินที่มันโตครับมันต่างกันเกือบเท่าตัวตั้ง 500,000 กับ ระหว่าง 5 ล้านกับ 9 ล้าน ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเฮ้ยไอ้ 10% กับ 20% เนาะมันมีความเป็นไปได้สูงที่คนส่วนใหญ่พอศึกษามาแล้วประมาณหนึ่งครับ เรามีโอกาสที่จะทำได้มากกว่าช่วงแรกครับถ้าตรงนี้ในมุมของผมเองก็เคยเริ่มต้นที่มา ศึกษาเรื่องของการต่อยอดการลงทุนนะครับ จากเงินน้อยเลยผมไม่ได้ตาม step นี้นะช่วงแรกๆผมก็แบบมีเงินนิดเดียว จากรายได้ที่เราได้จากงานประจำไม่เยอะแล้วเราก็พยายามมาเฮ้ยจะพลิกชีวิตจากการลงทุนด้วยการลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงสูงและคาดหวังผลตอบแทนสูงๆสุดท้ายก็ไปไม่รอดก็ต้องกลับมาเริ่ม step นี้ใหม่ให้โครงสร้างแต่ละระดับ แข็งแรงแล้วก็มาต่อยอดทีนี้แล้วก็มาช่วงสุดท้ายครับในช่วงวัยกลางคน ช่วงวัยกลางคนพอเรา set up ระบบการลงทุนของเราครับเริ่มนิ่งเริ่มต่อเนื่องและจากช่วงแรกๆครับถ้าใครเกิดมีความรู้มากกว่านี้รู้สึกว่าเอ้ย เราหาวิธีการลงทุนของเราที่ได้ผลตอบแทนมากกว่า 20% ต่อปีอาจจะ 30 50% อะไรก็ว่าไปขึ้นอยู่กับทักษะและความรู้ของเราเอง ซึ่งเมื่อมาช่วงวัยกลางคนตรงนี้อาจจะ assume ประมาณว่าเอ้ยอายุสัก 40 50 นะครับตรงนี้ครับเรื่องของความสามารถในการ active ต่างๆเพื่อหาผลตอบแทนสูงๆของเราอาจจะเริ่มน้อยลงเราเริ่มอาจจะพยายามหาอะไรที่มันแบบ เรียบง่ายและมั่นคงแล้วก็ลดความเสี่ยงให้ได้น้อยที่สุด key สำคัญในช่วงวัยตัวนี้ครับช่วงปลายช่วงวัยกลางคนช่วงปลายเนี่ยคือการโฟกัสในการลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุดเพื่อหนึ่งอะไร ถ้าหากเราครับ aggressive เพื่อให้ผลตอบแทนสูงๆแล้วมันตามมาด้วยความเสี่ยงที่สูง เราไม่รู้แหละจังหวะในจังหวะหนึ่งเกิด crisis ที่แบบเฮ้ยคาดไม่ถึงเกิด black swan ในตลาดที่เราลงทุนอยู่ อยู่ๆเงินที่เราพยายามเก็บสะสมมาครับ 10-20 ปีนะครับ เกิดไปบูมครั้งเดียว มูลค่าของมันลดไป 50% เราคิดว่าเราจะกลับไปเริ่ม step พวกนี้เริ่มมา step พวกนี้แล้วให้เงินมันค่อยๆโตแบบ ใช้เวลา 10-20 ปีตอนนั้นเราอาจจะแบบตอนนี้เราอายุ 40-50 แล้วไงเราต้อง active เหมือนตอนแบบเราตอน 30 มันก็คงไม่ไหวแหละ key สำคัญตรงนี้ครับคือการพยายามลดความเสี่ยงและทำให้ passive income ของเราก้อนนั้นนะครับ มันเกิดแบบเป็น passive ที่มันแบบ ยั่งยืนและมั่นคงมากขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นเอ้ยถ้าสมมุติช่วงนี้ครับเราเก็บออมมาได้ละเงินต้นของเราครับอยู่ประมาณสัก10 ล้านนะอันนี้พูดถึง10 ล้านเก็บมาสัก 10-20 ปีเนาะ เราเอาไปหาผลตอบแทนที่เบาๆสัก 10% เนี่ยครับ 10% ต่อปีเราก็ได้ปีละ1 ล้านแล้วนะผลตอบแทนจากตรงนี้เมื่อหารเป็น12 เดือนครับเราก็จะได้เงินผลตอบแทนครับเฉลี่ยเดือนละ 83,000 บาท ซึ่งไปดูแล้วตอนนั้นล่ะค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆของเราครับก็คงลดน้อยลงแล้วบ้านก็มีแล้วรถก็มีแล้วอะไรต่างๆ 80,000 เนี่ยพอไหม ถ้ายังไม่พอเราก็นึกตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าเอ้ยแสดงว่าช่วงตรงกลางที่เราต้องเพิ่มเงินเยอะๆเนี่ย สร้างระบบ passive ของเราเราอาจจะต้องใช้เงินต้นที่เยอะกว่านี้ถ้าจาก10ล้านเงินต้นเราเป็น20ล้านและได้ผลตอบแทน 10% เท่าเดิมต่อปี เฉลี่ยแล้วครับ1ปีเราจะได้เงินผลตอบแทนอยู่ประมาณ2ล้านบาทต่อปี เมื่อหารมาเป็นต่อเดือนนะครับเมื่อหารมาเป็นต่อเดือน เงินของเราครับจะได้ผลตอบแทนเดือนละ 160,000 บาท ซึ่งตรงนี้มองว่าพอไหม ถ้าคิดว่าพอ วิธีการเหล่านี้ ทุกคนอาจจะเอาไป apply และวางแผนกับตัวเองได้นะครับแต่ถ้าหากใครมีไอเดียที่เอ้ย มันไม่ใช่วิธีการที่มันถูกต้องและมีความคิดเห็นที่แตกต่างยังไงก็ ลองคอมเมนต์มาดูเพราะผมบอกเลยว่าสิ่งที่ผมพูดตรงนี้ครับมันเป็นเพียงสิ่งที่ผมมองและวิเคราะห์จาก ประสบการณ์ที่ผมเห็น จากประสบการณ์ที่ผมผ่านมาและเห็นหลายๆคนนะครับที่เขาทำกันเขาทำประมาณนี้ซึ่งถ้ามีวิธีการที่ดีกว่าก็ลองคุยกันดูครับเพราะว่าผมอยากเอามาพูด เป็นแนวทางแล้วก็อยากมาแชร์แลกเปลี่ยนความคิดกับทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งมาสรุปแล้วครับสิ่งที่ต้องโฟกัสแต่ละช่วงวัยช่วงเริ่มเรียนและช่วงวัยเรียนถ้าเราต้นทุนน้อยเราต้องทำอะไรช่วงนี้ก็คือโฟกัสในการลงทุนในการศึกษาและพัฒนาทักษะที่ตอบโจทย์กับตลาดครับเพื่อให้เราครับมีรายได้จากงานประจำและเติบโตในรายได้ของเส้นทางงานประจำครับให้ได้เร็วที่สุดและพยายามเก็บออมลดค่าใช้จ่ายให้เหลือเงินเหลือเก็บออมมากที่สุดและมาต่อยอดในช่วงกลางครับช่วงวัยทำงานที่มาสักพักหนึ่งแล้วก็ไปต่อยอดในการลงทุนในการหาสร้างระบบ Passive Income เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ 2 ที่มันมากกว่ารายได้จากงานประจำและทำควบคู่ไปเรื่อยๆครับพอจนถึงวัยช่วงกลางคนช่วงปลายและเราก็แค่ พยายามลดความเสี่ยงแล้วก็ทำให้ระบบของการหาเงินจากการลงทุนของเราครับมัน ต่อเนื่องและเสถียรมากขึ้น ซึ่งตรงนี้ครับมันถ้าถามว่ามีคำถามว่าเอ้ยแล้วเราตอนนี้เราเพิ่งมารู้สิ่งนี้เราเพิ่งมาคิดสิ่งนี้ตอนที่เราทำงานมาสักพักหนึ่งแล้ว เราจะทำวิธีการนี้ได้ไหมเพราะสิ่งที่ผมพูดคือผมบอกว่าเอ้ยอันนี้คือช่วงเริ่มต้นวัยเรียนวัยทำงานจริงๆแล้วครับอันนี้มันเป็นการแค่พูดถึงให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเฉยๆถ้าเราเองมองว่าเราเป็นวัยทำงานประมาณหนึ่งแล้วแต่เรายัง set up พวกนี้ ยังไม่ได้ เราก็ยังเป็น junior เราเพิ่งเป็น senior ทำงานมาหลายปีแล้ว เราก็มาโฟกัสในการพัฒนาทักษะที่มันตอบโจทย์กับตลาดแรงงาน ได้เหมือนกันก็ค่อยเริ่มทำตอนนี้คือมันมีแค่ระดับของ phase ในการโฟกัสแต่ละช่วงเฉยๆไม่ได้เกี่ยวกับอายุครับถ้าวันนี้เรายังไม่เริ่มเราก็ค่อยๆเริ่มตาม step นี้ไป แล้วไว้พบกันกับคลิปใหม่